สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Java เหมือนเดิม อ่าอันนี้จะเป็นโจทย์ในการหาพื้นที่ วงกลมกันค่ะมาดู ให้หาพื้นที่ของวงกลมรัศมีสิบหน่วย แล้วก็ ค่าพายมีเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ เราก็มาดูขั้นตอนการ เขียนโปรแกรมหรือขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมกันเลยนะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะต้องเริ่มต้นการทำงานก่อน start สองก็เป็นการกำหนดค่าตัวแปรให้กับค่าตัวแปรพายนี้เราก็คือค่าพาย สามจุดหนึ่งสี่ r จะแทนรัศมีนะก็เท่ากับสิบ area ก็จะเป็นพื้นที่ของวงกลมทั้งหมด แล้วเราก็มาคำนวณกันก็ area เท่ากับ พายคูณ r คูณ r เหตุผลที่คูณ r นะก็เราจะรู้กันอยู่แล้วว่า สูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมก็ จะเท่ากับ พาย r กำลังสองอันนี้ก็คูณ r คูณ r ไปเลย แล้วก็ให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ของ area ผ่านทางจอภาพแล้วก็ จบการทำงานนะแล้วก็มาเริ่มเขียนเลย อันนี้ก็จะตั้งเป็น area circle นะคะ ที่เก็บ มาเริ่มสร้างกัน เหมือนเดิมนะคะชื่อก็ area circle เราก็มาสร้างในส่วนของ method กันเหมือนเดิม มาถึงการประกาศแล้วก็กำหนดค่าตัวแปรกัน เราก็ จะให้พาย ประกาศพายเป็นชนิดตัวแปรแบบทศนิยมนะคะ double พาย เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่อันนี้เราจะกำหนดประกาศแล้วก็กำหนดค่าพายไปพร้อมกัน ส่วน R R เราก็จะกำหนดให้เป็น int เพราะนี่ยังเป็นเลขจำนวนเต็มอยู่ เท่ากับ แล้วก็มาเริ่มคำนวณกัน ก็ double ก่อน double ก็คือ area double area ก็จะเท่ากับ pi คูณด้วย r แล้วก็คูณ r อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะมา ให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์กัน คราวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลองรันโปรแกรมมันดูนะคะ พื้นที่ของวงกลมก็จะเท่ากับ สามร้อยสิบสี่นะคะ อันนี้นิดนึง ถ้าเราเพิ่ม final เข้าไป ค่าก็จะยังออกมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่การกำหนดเป็น final double pi เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะหมายถึง ค่า pi จะเป็นค่าที่คงที่ เราจะกำหนดให้มันคงที่คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็ยังเหมือนเดิม คำตอบก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเขียนโปรแกรมหาพื้นที่วงกลม ขอบคุณค่ะ